สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงท่า downward facing dog นะคะ การออกกำลังกาย การฝึกโยคะ โดยเริ่มจาก downward facing dog คราวนี้ downward facing dog เนี่ยจะสามารถอาสนะในกลุ่มที่เชื่อมต่อหรือต่อเนื่องจาก downward facing dog เนี่ยจะมีท่าไหนได้บ้างนะคะ ที่จะเหยียดยืดร่างกายทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถยืดหยุ่นทุกข้อต่อทุกส่วนนะคะได้นะคะนำมักจะแนะนำผู้ฝึกนะคะ ให้เริ่มจากเวลาเราเริ่มการเข้าท่า downward facing dog นะคะท่า downward facing dog เนี่ยคือ ตัว alignment เขาเนี่ยขาขนานกันเป็นเลข 11 ความห่างเท้าเท่าความกว้างของสะโพกนะคะ ส้นเท้ากดลงพื้น ยืดสะโพกขึ้นสูงๆ ฝ่ามือวางเต็มๆ แล้วทิ้งศีรษะลงนะคะ อันนี้คือ downward facing dog พอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปต่อด้วย T-Rex Dog คือยืดขาด้านหนึ่งนะคะ ขึ้นตรงๆนะคะ ตึงๆ หลังจากนั้นพับมานั่งที่ Pigeon ค่ะ การนั่งขาหลัง ยืดยาวออกไปแล้วจิกนิ้วเท้าไว้นะคะ เพื่อให้สะโพกเนี่ยยังคงคว่ำอยู่และไม่หลุดจากเบ้า ตรงนี้คือสำคัญมากนะคะ หลังจากนั้นคราวนี้การนั่งเนี่ยเรานั่งให้หน้าขาฝั่งนี้ อันนี้นำให้เห็นด้านหน้า หน้าขาฝั่งนี้เนี่ย แปะลงไปที่พื้นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ส่วนหน้าขาฝั่งนี้ก็คว่ำนะคะ คว่ำลงไม่เปิดขึ้นแบบนี้ คว่ำลง นะคะ อยากจะบิดเจ้าตัวหลังตัวสะโพกเนี่ย คว่ำให้มาด้านนี้นะคะ จะสังเกตดีๆว่าหน้าท้องของนำในส่วนนี้จะสัมผัสกับส้นเท้านะคะ เราให้ alignment แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของ Pigeon นะคะ เอกาพาดากาโปตาสนะนะคะ ให้หน้าท้องสัมผัสแบบนี้เลย นั่นหมายถึงว่าถ้าใครยังไม่ถึงคือเป้าหมายของร่างกายคืออยากจะคว่ำลงมา เพื่อให้หน้าท้องส่วนล่างนะคะ สัมผัสกับส้นเท้าฝั่งตรงข้าม พอเสร็จแล้วในท่า Pigeon นะคะ ลองดูว่าร่างกายเรายืดเหยียดได้แค่ไหน สามารถนวดร่างกายนะคะ โดยการเอนขวาเอนซ้าย ให้ด้านหน้าคือในรูปแบบนี้ค่ะ เอนขวา เอนซ้าย เอนขวา เอนซ้าย เห็นไหมคะ การเอนลำตัวส่วนล่างนำนวดนิดนึงนะคะ ให้ร่างกายเขาดูคลายๆจากความที่เขาตึงมากๆ เวลาที่คนที่ตึงมากๆก็จะตึงจริงๆในส่วนนี้นะคะ หลังจากนั้น พับขาหลังขึ้นมานะคะ แล้วกดเขาลงหาสะโพก ในท่านี้เราต้องการยืดควอดไตรเซปค่ะ นำเริ่มจาก downward facing dog แล้วก็ลงมาในท่านั่งนะและในท่านั่งก็จะเป็นรูปแบบต่างๆที่หลากหลายในการเหยียดยืดเส้นทางร่างกายได้อีกเหมือนกันนะคะเมื่อตรงนี้ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าทำได้แอสซูมว่าเราทำได้นะคะก็ไปต่อที่ mermaid mermaid คือเราสามารถใช้มือฝั่งนี้ช่วยนะคะเพื่อที่จะเกี่ยวเอาศอกเนี่ยเกี่ยวนิ้วเท้าขึ้นมาไม่ถึงก็คือไม่ถึงไม่ถึงก็คือไม่ไปต่อถ้าถึงมือฝั่งตรงข้ามจับ แล้วเอนตัวไปด้านหน้าเอนตัวคือหันหน้าอกนะคะพยายามที่จะหันหน้าอกขวาและซ้ายไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ เหยียดยืดไปนะคะหลังจากนั้นเราก็ดึงเจ้าขานี้ค่ะใช้การหมุนสะโพกต่อ ขึ้นมาทางด้านหน้าหายใจเข้าลึกๆนะคะ เข้าชาสนะ modify ค่ะนำ modify ด้วยการให้ขาด้านนี้นำเข้ามาด้านในนะคะ หลังตึงๆอกยืดหายใจออกกด นะคะตัวตรงๆแล้วอยากจะดึงเจ้าขาเนี่ยมาแตะนะคะมาแตะคางกลางอกก็แตะไปที่ต้นขาไปที่น่องนะคะ หลังจากนั้นนะคะสามารถอยู่ 3-5 ลมหายใจกับท่านี้ก้าวกลับไปค่ะปึ๊บไปจิกเท้าไว้เช่นเดิมออกแรงที่เท้านี้เพราะเราจะยกเจ้าขานี้กับ T-leg dog เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พอนะคะนวดเท้าขวาซ้ายขวาซ้ายเหมือนเดิมค่ะ ฝั่งตรงข้าม นะคะก็ยังอยากจะเป็น T-leg dog บ้างแล้วก็มา pigeon นะคะเหมือนเดิมก็นวดร่างกายนะคะอันนี้ทำให้เห็นทางด้านหน้านวดร่างกายไปขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะทำขาด้านหนึ่งแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งให้ครบเหมือนกันค่ะ นี่ด้านฝั่งตรงนี้นิดนึงนะคะ Mermaid Modify มาก่อน กดเจ้าเท้าลงหาสะโพกนะคะ ยืดต้องการยืด quadriceps นะคะ quadriceps คือกล้ามเนื้อที่อยู่ฝั่งหน้าขาตรงนี้นะคะทั้งแผงเลยค่ะ hip flexor ก็จะโดนยืดด้วยในท่านี้หลังจากนั้นก็ ดึงขาขึ้นมาด้านหน้านะคะหายใจเข้าให้ลึกหายใจออกกดเคราชาสนะในรูปแบบของการ modify นะคะ4 3 2 1 หายใจเข้าลึกๆนะคะกลับเหมือนเดิมค่ะส่งเขากลับปึ๊บ และออกแรงจิกที่เท้า ยืดขานี้กับ T-leg dog เหมือนเดิมเป็นอันจบสิ้นนะคะเริ่มจาก Downward Facing Dog นะคะ แล้วก็ลงมา Pigeon ลงมาก่อนที่จะมาก็เหยียดยืดคลายร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อ ดึงตรงนั้นตรงนี้สร้างความยืดหยุ่นก่อนนะคะ แล้วก็มา Mermaid นะคะ Mermaid เสร็จแล้วก็ดึงขามาด้านหน้านะคะ เพื่อเข้าท่าเคราชาสนะในรูปแบบของการ modify ไม่ใช่ท่าเต็มเขาซะทีเดียว ท่าเต็มเขาไม่ใช่แบบนี้นะคะ แล้วก็กลับไป สู่ T-Rex Dog โดยขาหลังออกแรง ทุกท่านะคะ จะมีการออกแรงทุกส่วนของร่างกายแม้กระทั่งนิ้วเท้า นิ้วมือนะคะ ทุกส่วนของร่างกายจะได้ออกกำลังกายหมดเลยเท่าเทียมกันทุกส่วนนะคะ มาฝึกโยคะกันค่ะ โยคะเป็นอะไรที่ เหมาะสม สุภาพแล้วก็นุ่มนวลกับทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนนำรวมถึงคนที่ไม่มีแรงหรือผู้ป่วยติดเตียง ก็สามารถฝึกโยคะได้ค่ะ เริ่มจากการฝึกหายใจ ฝึกยกก้น ฝึกยกขาอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนตอนที่เราตื่นนอนใหม่ๆ แล้วเราจะเริ่มทำยังไงกับร่างกายประมาณนั้นนะคะ ลองดูค่ะ เราสามารถฝึกโยคะได้ตลอดเวลาทุกช่วงวัย แล้วก็ทุกช่วงสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการฝึกว่า รูปแบบไหนที่จะเหมาะกับฉันรูปแบบไหนที่ มันเหมาะสมสมควรแล้วนะคะ ลอง inbox มาปรึกษานำได้นะคะ เผื่อว่าเราจะหาทางนะคะ ช่วยกันแก้ไขปัญหาสุขภาพของทุกๆคนที่อาจจะนะคะยังไม่เต็มที่ยังไม่เต็มร้อย ให้เขาค่อยๆดีขึ้นได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ